โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ หลังจากที่เราได้สำรวจ patch ใหม่มาแล้วนะ ก็รู้สึกว่า เฮ้ย เราผิดพลาดครั้งใหญ่ว่ะ <laughs> เหมือนโดน ยังไงไม่รู้ว่ะ คืออย่างงี้ ผิดพลาดครั้งใหญ่นะ ผมให้ดูอันนี้ก่อน ขออนุญาตนิดเดียว สำหรับตู้พิเศษที่เราให้ความสนใจกันมากครับ ในเหล่าเกมเมอร์ แล้วก็ช่องยูทูบเบอร์หลายๆช่องนะ คือด้วยความที่มันเขียนภาษาอังกฤษอย่างนี้ครับ นี่ดูที่อันนี้นะ It is summon pool the chance of pulling SSR personals will be significantly increases หมายถึงว่า ตู้เนี้ยมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของมัน ซึ่งเราเข้าใจผิด ผมก็เข้าใจผิดเหมือนกันนะครับว่า คิดว่าเป็นตู้ selected เรามานั่งอ่านดีๆ มันไม่ได้มีคำว่า selected นี่หว่า นะครับ เพราะฉะนั้น มันเลยออกมาเป็นตู้นี้ครับ ขออนุญาต ตู้ที่มันมีเปอร์เซ็นต์ 3% แล้วเราเลือกไม่ได้ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่สำหรับคลิปที่ลงเนี่ย ที่จะลงวันที่ 12 เวลาบ่าย 2 หรือบ่าย 1 เนี่ยครับ ไม่แน่ใจ ผมได้แหมรีวิวว่าเราสามารถเลือกได้นะ เอาเป็นว่าในคลิปนั้นนะครับ อยากให้ดูความสามารถของแต่ละตัวแล้วกัน แล้วก็กล่อง ถ้าเราได้กล่องมาแล้ว เราอยากได้ตัวไหน ควรจะเอาตัวไหน เอาเป็นไกด์ไปเนาะ โอเคครับ <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับ สำหรับทุกๆคนนะครับ โยจัง พบกับโยจังเกมเมอร์นะครับ หรือโยจัง Channel อีกแล้วครับท่าน วันนี้เราก็จะมารีวิว patch จริงในวันที่ 12 ก็คือวันแม่แห่งชาตินะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดมีแม่นะครับ ก็ ขับรถกลับไปหาท่านนะครับ หรือเด็กๆน้อยที่เข้ามาชมนะครับ ก็ไม่ได้อยากให้เด็กน้อยเข้ามาชมนะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ เอาเป็นว่ายังไงก็ตามนะครับ ก็กราบแม่นะครับ แล้วก็บอกรักแม่เยอะๆนะครับ โอเค เริ่มแรกเลย ไปที่ตู้ก่อน เรามีตู้อะไรบ้าง ตู้ Newbie Exclusive นะครับ Small หรือตู้สำหรับมือใหม่นั่นแหละ คือทำไมมันถึงได้อย่างนี้ เราใช้ตั๋วทองเปิด 20 ครั้งนะครับ เราจะได้กล่องนี้เลย แต่เป็น แรนดอม แต่เป็น random นะย้ำเลือกไม่ได้นะครับ แต่ก็เหมาะสำหรับคนที่เป็นมือใหม่และต้องการจะเริ่มเกมณตอนนี้โอเคนะ ต่อไป ถ้าคุณกดครบ60ครั้ง คุณจะสามารถเลือกตัวละคร SSR ได้ซึ่ง จากคลิปที่ผมปล่อยไป ล่าสุดเนี่ยครับ ก็อธิบายความเก่งของทุกตัวแล้วนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับอย่างที่บอกนะครับตัวแรกที่คุณควรจะเลือกนะ Rouffe เสือ2 Cartilla วาเลนไทน์ แค่นั้นครับแล้ว ถ้าเรากด120ครั้งก็จะได้อีก1กล่องเท่ากับว่านะครับ โอกาสที่คุณจะได้ดาวเยอะจากการเปิดครั้งนี้ผมว่าคุ้มคุ้มคุ้ม โคตรคุ้ม โอเคไหม คุ้ม1 เปอร์เซ็นต์เป็น2เท่านะการออก SSR นะเปอร์เซ็นต์เป็น2เท่านะ คุ้ม2เปิด120ครั้งคุณได้ กล่อง2กล่อง มาเปิดเลือก จินตนาการตามผมนะ คุณเปิดตรงเนี้ย แล้วคุณเปิดได้ Rouffe เสือ2ตัวสมมุตินะ คุณจะได้ Rouffe เสือ เป็น1ดาว และคุณเปิดครบ120ครั้ง คุณจะสามารถเลือก Rouffe เสือได้อีก2ตัว เข้าใจไหมเท่ากับว่าคุณจะได้ Rouffe เสือเป็น3ดาว โอเค ตามนี้ โอ้เล่น เหมือนโดนแบบ ดัดหลังจาก GM ยังไงไม่รู้มันก็ไม่ใช่หรอกครับคือเราอาจจะ เข้าใจผิดเองเรื่องภาษาอังกฤษนะโอเค ส่วนที่2ตู้ Inase นะครับชุด Inase เชียร์เลเวอร์ อันนี้ก็เป็นความเข้าใจผิดของผมเองนะที่ว่าเอ้ยเราลองสุ่มๆดูกันดีกว่าว่าเอ๊ะจะเป็นเชียร์ลีดเดอร์หรือเปล่านะแต่จริงๆไม่ใช่นะครับ เป็นชุดนอน เป็นชุดนอนครับ เปิดฟรีไปก่อนเลยครับ1ครั้งอย่าลืมนะครับผู้เล่นท่านใด เนี่ย ได้ของ ตามนั้นนะ สำหรับเปิดฟรีนะครับส่วนที่เหลือนะครับก็แล้วแต่ อ่ะรีวิวเล็กน้อยครับ ชุดนอนอันนี้อยู่ไหน อยู่ที่ข้อมือ อันนี้อะไร ถุงเท้า แล้วก็ต้องเซ็นเซอร์กันอีกสร้อยคอ ชุดนอนไม่ได้นอนนะครับตกลงแล้วเชียร์เลเวอร์นี่คือชุดนอนไม่ได้นอนมีชุดเต็ม มีชุดเปิดไหล่ มีชุดเอา ไหล่ขึ้น แล้วก็มีอันนี้ ปลุกความเป็นชายในตัวคุณซะ โอเค ตู้ต่อมา ตู้เทพ ความเก่งกาจเราอธิบายไปหมดแล้วครับ Inase เทพตีแล้วตีอีก ตีแล้วตีอีก แคทเทพ support เพิ่มพลัง เพิ่ม status ของทุกคน 25% โคตรเยอะ Rouffe เทพ ชุบชีวิตเพื่อนได้1ครั้ง พร้อมกับ heal ที่รุนแรงและทำให้ศัตรูติดตาบอดทุกตัวกับท่า ulti ของเขา เทพหมดครับ โคตรเทพ แล้วก็มีตู้ไลลิก ตู้เครื่องประดับ ตู้อาวุธ โอเค อันนี้ก็คืออีกตู้หนึ่งที่เป็นตู้ rerun ซึ่งผมบอกเมื่อคลิปที่แล้วนะว่า เฮ้ย ผมสนใจว่ะ คือสนใจไม่ใช่อะไรนะครับ ผมไม่มีตัว ผมอยากเก็บ Cartilla ฮาโลวีนสะสมแค่นั้นเอง ผมอาจจะเปิดสัก 20 แล้วกัน แค่นั้น แล้วก็มีเครื่องประดับ ตรงนี้นะครับ อันนี้คือตู้ใหม่นะ อันนี้คือตู้ใหม่ที่เขาเข้ามาในวันนี้นะครับ พร้อมกับเนื้อเรื่อง จุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะมาคุยเรื่องที่เขาไม่ได้บอกนะ นี่ครับ นี่ครับ เนื้อเรื่องจุดนี้นะครับ เนื้อเรื่องจุดนี้อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับ น่าเล่นมากๆ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ก่อนหน้านี้1,000 ปี ก่อนที่ Eros จะถูกผนึก โดย จุดจุดจุด บอกไม่ได้ครับ บอกไม่ได้ครับ ให้ไปลองเล่นกันครับ ให้ไปลองเล่นกัน อย่า skip นะ เดี๋ยวจะไม่รู้ เชิญชวน เชิญชวน โอเคครับ ต่อไป ก็ นี่ครับ ตู้เศษแลกเกลือเนี่ย ที่มันว่าให้แลก300 300น่ะ เอาจริงๆอะผมรู้สึกดีมากกว่าไอ้ตู้นี้อีกนะ เพราะว่าเวลาที่มันรีรันออกมาเนี่ย เราสามารถเอาเกลือไปแลกได้อีก แต่ไอ้ตู้นี้แลกแล้วแลกเลย เนี่ย ไอ้ตู้นี้เรียกแล้วแลกเลย ผมอยากให้เขารีสักครั้งหนึ่งก็ยังดี แต่เขาก็ไม่รีอ่ะ ก็คือเอาละ นี่ครับ ถ้าเราเปิดไม่ได้ครับแค้นใจ อยากจ่ายเหลือเกิน จ่ายด้วยเศษเกลือครับ นะครับนะ 300 อยากได้ตัวอะไร ดึงเลย แล้วถ้าเรามีอยู่แล้ว เราดึงตรงนี้ เอาไปเพิ่มเลเวลได้อีก นะครับ ผมกำลังเล็งอยู่นะครับ สำหรับแคทเทพ โอเค สิ่งที่เขาไม่ได้บอก สิ่งที่เขาไม่ได้บอกในประกาศนะ เรื่องแรกเลย ดูฉากหลังให้ดีนะครับ ดูฉากหลังของเขาให้ดีนะ ผมรู้สึกว่ามันคมชัดขึ้นนะจากแต่ก่อนนะ ถ้าย้อนกลับไปดูคลิปแต่ก่อนหน้านี้นะครับ ผมรู้สึกว่าข้างหลังมันมัวเกินไป แต่อันเนี้ยเฮ้ยรู้สึกว่ามัน <laughs> ฉากหลังมันชัดขึ้นว่ะ อะไรเนี่ย อันนี้เรื่องนึง อันนี้เรื่องนึง อันนี้อาจจะไม่สำคัญมาก ส่วนสำคัญ ตรงนี้ครับ เซอร์เวย์มาด้วย แค่เข้าไปตอบคำถามนะครับ แค่เข้าไปตอบคำถามได้ 300 เพชรฟรี โอเคไหม โอเคไหม อันนี้นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่ง นี่ครับ เห็นไหมครับ ตามที่ผมบอกเลย อันนี้ผม ถือว่าถูกต้องแล้ว เรามาโหวตธีมกัน อยากให้ Inase ได้ธีมไหนไปสำหรับธีมฟรีที่จะให้ฟรีในกลางเดือนธันวาคมนี้นะครับ เลือกเลย บิกินี่ ชุดพยาบาล ชุดแต่งงาน ชุดรับคนรับใช้ ชุดเลขา ชุดกี่เพ้า ชุดกีฬา ชุดว่ายน้ำ โอเคไหม แล้วมาโหวตทุกครั้งเหมือนเดิมครับ จับเคลมก่อน จะได้วันละ2ตั๋วนะครับ และโหวตเลยครับ เราอยากได้โหวตนี้ครับ เราอยากได้ชุดนี้นะครับ โหวตเต็มเหนียวไปเลยพี่ เต็มที่ไปเลยพวกคุณ โอเค ส่วนสำคัญเลยนะครับ ที่เขาไม่ได้บอกนะ อันนี้นิดนึง อันนี้นิดนึง ขออนุญาตโชว์ กระผมนะครับ ผ่านจุดนี้ไปแล้ว ก็คือจุดด่านยากสุดของอีเวนต์พิเศษนะครับ ก็เลยเอาตัว3เทพเนี่ยนะต้อนรับการกลับมาของพวกเขานะ ทีนี้เว้ย มันมีจุดหนึ่งที่ผมแปลกใจมาก และทำไม GM ไม่บอกวะ ดีนะเนี่ย เริ่มไปก่อนเลยครับ ใส่สตันเข้าไปก่อนเลย แล้วนี่นะครับ บัฟให้เพื่อนอีกรอบหนึ่ง 25% อันนี้ครับ ที่เขาไม่ได้บอกเรา เอฟเฟกต์ครับ เห็นกันไหมเอ่ย เดี๋ยวให้ดูชัดๆอีกรอบหนึ่ง เอฟเฟกต์ของท่า ultimate Inase นะฮะ ของเสเทพนะ เรามารับชมกันอีกรอบนึง รู้สึกว่าเขาจะแบ่งแยกเป็น2แบบด้วยนะ ตัวเลขจะเป็นสีทองกับตัวเลขจะเป็นสีดำ ถ้ามองเห็นเมื่อกี้นะครับ จะเห็นความแรงนะของท่า2เดี๋ยวดูนะครับ แรงขึ้นนะ แรงขึ้นนะ สังเกตไอ้บอสตัวสีดำไหม สังเกตไอ้บอสตัวสีดำไหม ปกติแล้วอะ ไอ้ผ้าคลุมมันอะ มันเหมือนไม่ใช่ผ้าคลุมเลย อันนี้เขาทำให้ดูเหมือนผ้าคลุมนะ <laughs> อะไรจะฮีลใครล่ะ ฮีลใครไม่ได้ก็ยิงดิครับ เรารอท่า ultimate ของ Inase อีกรอบนึงครับ ถือว่าเป็นตัวตีหมู่ที่แรงที่สุดใน Game จริงๆ และตีบ่อยด้วยครับ ตีแรงตีบ่อย สุดๆ เอ้า ขอโทษครับ ผมจะฮีลทำไมเนี่ย ครับ ปล่อยให้เขาตายไปแล้วก็ชุบ เราจะได้โชว์ชุบนะ เสียดาย สรุปแล้วนะครับ สิ่งที่เขาไม่ได้บอกมาคือ เอฟเฟกต์ท่า ultimate ของเสเทพ เห็นไหม สวยไหม เฮ้ย คนมีเศษเทพอย่างผมเนี่ยแหม รู้สึกใจชื้นเหลือเกินฮะ เหมือนกับเป็นลูกรักตัวที่2เลย เอาง่ายๆ ตัวลูกรักตัวที่2รองจาก Rouffe เสือนะ โอเคครับ สำหรับการอัปเดตนี้นะ ก็ถือว่า สำหรับช่อง YochanGamer นะ ถือว่าพอใจครับ ถือว่าพอใจกับการอัปเดตนี้นะ โอเค ระหว่างนั้นนะ เรามาเปิดโชว์กันเลยดีกว่า ว่า 40 ครั้งของผมเนี่ยจะได้อะไรนะ ผมจะต้องเสียตั๋วแค่ 20 ครั้งอะ จัดไป 1 นับไปเลยครับ 4 5 10 ครั้งแรก ไม่มีอะไรเกิดขึ้น 10 ดอกต่อมา ถ้าได้นะ ภาวนาให้เป็นแคทเทพแล้วกัน แต่ยากครับ เปิด 20 ครั้งแล้วจะได้อะ ไม่ค่อยมีอะ โอเคครับ รอดไป1ต่อไปครับ 40 ครั้งของเราจะได้อะไรโอ้ย
If the Lord wills it, I am at your service.
อะไรอ่ะ ได้อะไรมา โอเค <laughs> อะไรวะเนี่ย เปิดใบแรกก็หลุดเลทเลย โอ้โห เราอย่าหวังมากนะกับการ เปิดเกมกาชานะ เอาเป็นว่าได้ก็ดีแล้วครับ ได้ก็ดีแล้ว ได้เศษไป อีกรอบนึง บอก Cartilla มาสักตัว โอ้ โอเคครับ 40 โลนะฮะ ก็ได้ SSR มา1ตัว ได้ SSR ซ้ำด้วยนะ โอเค เอาไปเติมทีมได้แล้วกัน เอาเป็นว่านะ โอเคครับ ส่วนอันนี้ เปิดดีไหมวะ สำหรับผมนะ อันนี้สำหรับผมความคิดเห็นส่วนตัว ผมไม่รู้ว่า เพราะว่า ไอ้ส่วนที่มันแลกมาเนี่ย มันก็แบบว่าเนาะ ถ้าจะปั้น Rouffe เสือก็คือ นะ อันนี้แล้วกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดในช่วงในคลิปต่อไปดีกว่านะ โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่รับชมนะ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย
<chuckles>